เรื่องคืนหลอนถนนสายเปลี่ยว
ฉันรอคอยอยู่ตรงนี้ นานแสนนานนับปี
คืนหนึ่งบนถนนสายเปลี่ยวที่ทอดยาวผ่านป่ารกทึบ มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ตัดความมืดออกเป็นเส้นทางสั้นๆ ข้างหน้าก้องชายหนุ่มวัย 28 ปี กำลังขับรถกลับบ้านหลังจากเลิกงานดึก เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าของถนนเส้นนี้มาตั้งแต่เด็ก ว่าเป็นถนนต้องห้ามที่ไม่ควรขับผ่านคนเดียวในยามค่ำคืน เสียงวิทยุคลื่นซ่าๆคล้ายถูกรบกวน ก้องหันไปปรับคลื่นอย่างรำคาญ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้นจากที่นั่งข้างๆฮะ ก้องสะดุ้งใจเต้นรัว รีบหันไปดูข้างๆ แต่ที่นั่งกลับว่างเปล่า เขากลืนน้ำลายลงคอ กดล็อกประตูรถโดยไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องที่ถนนข้างหน้า แต่แล้วเขาก็เห็นบางสิ่ง ร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปรกหน้า ยืนอยู่ข้างถนน มือซีดเซียวยกขึ้นเหมือนโบกรถ ก้องขนลุกวาบ คำเตือนจากตำนานย้อนกลับมาในหัวทันที หากเจอผู้หญิงชุดขาว อย่าหยุดรถ อย่ามองกระจกหลัง และห้ามพูดถึงเธอ ก้องเหยียบคันเร่งผ่านไป หัวใจเต้นระรัว แต่ในเสี้ยววินาทีที่รถแล่นผ่าน เงาสะท้อนในกระจกข้างทำให้เขาแทบหยุดหายใจ หญิงสาวคนนั้นหันหน้ามามองเขาโดยตรง ดวงตาว่างเปล่า ไร้ชีวิต และปากที่ค่อยๆ ขยับ เหมือนกระซิบบางอย่าง พี่จะไปหัวหน้า พาหนูไปด้วยสิ เสียงแหบพร่าดังอยู่ข้างหู ราวกับเธอนั่งอยู่ข้างเขาจริงๆ ก้องตัวสั่นสะท้าน เหงื่อเย็นผุดเต็มแผ่นหลัง สองมือจับพวงมาลัยแน่น เขาไม่กล้าหันไปมอง แต่สัมผัสได้ถึงไอเย็นที่กำลังคืบคลานเข้ามา ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องจริง ก้องพึมพำกับตัวเองพยายามตั้งสติจู่ๆวิทยุที่ดับไปก่อนหน้านี้ก็เปิดขึ้นเอง ถนนสายนี้เคยมีคนตาย แล้วเขาจะพาเธอไปอยู่ด้วย เสียงผู้ประกาศข่าวเก่าดังขึ้น แต่ไม่ทันสิ้นเสียง รถทั้งคันก็สั่นสะเทือน เหมือนมีอะไรบางอย่างเกาะอยู่ที่หลังคา เสียงเล็บขูดลากกระจกดังเสียดหู พี่ พาหนูไปด้วย ก้องกรีดร้องเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่นาน เขาเห็นบางสิ่งปรากฏอยู่กลางถนน หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ข้างหน้าอีกครั้ง ก้องหักพวงมาลัยสุดแรง รถเสียหลักพลิกคว่ำ ทุกอย่างกลายเป็นความมืดมิด เช้าวันต่อมา มีข่าวว่าพบรถพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง คนขับเสียชีวิตคาที่ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ ในรถมีกลิ่นหอมของดอกมะลิ และที่เบาะข้างคนขับ มีเส้นผมยาวสีดำทิ้งไว้เป็นกระจุกใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากวันนั้นเป็นต้นมา ถนนเส้นนี้ก็มีคนพบเห็นหญิงสาวชุดขาวเพิ่มมากขึ้น และเธอยังค้างรอให้ใครสักคนพาเธอไปด้วย แต่เรื่องราวยังไม่จบ มีคนรอดจากเหตุการณ์นี้ ในอีกค่ำคืนหนึ่ง หนุ่มวัยรุ่นสองคน ต้นและดิวกำลังขับรถผ่านถนนเส้นเดิม พวกเขาเป็นนักศึกษาที่ไม่เชื่อเรื่องผีและชอบลองดี มึงว่าไอ้เรื่องผีข้างถนนนี่จริงเหรอวะ ต้นถามพลางหัวเราะโธ่เรื่องแต่งชัดๆ ไม่มีอะไรหรอก ดูดิ ขับมานานแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย ดิวตอบ แต่ทันใดนั้นเสียงกุกกักก็ดังมาจากท้ายรถ พวกเขาหันไปมองผ่านกระจกหลัง และต้องเบิกตากว้าง ร่างของหญิงสาวชุดขาวกำลังค่อยๆ คลานจากเบาะหลังเข้ามาหาพวกเขา มือซีดเซียวเอื้อมมาข้างหน้าช้าๆ ดวงตากลมโบจ้องมองทั้งสองคนอย่างไม่กระพริบ เสียงกระซิบดังขึ้นพี่จ๋า พาหนูไปด้วย ทั้งต้นและดิวกรีดร้องสุดเสียง พยายามเร่งความเร็ว แต่ไม่ว่าจะขับไปไกลแค่ไหน ร่างนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้น หลายปีผ่านไป ถนนเส้นนี้ยังคงเป็นที่เลื่องลือ แต่คืนหนึ่งชายวัยกลางคนคนหนึ่งขับรถผ่านเส้นทางนี้ด้วยใบหน้ากังวล เขาคือ เอก คนที่เคยขับรถชนหญิงสาวคนนั้นจนเสียชีวิต แล้วหลบหนีไป เสียงฝนกระหน่ำลงมาอย่างแรง ไฟหน้ารถสาดส่องไปยังถนนเบื้องหน้า ทันใดนั้น ร่างของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นตรงหน้ารถ เอกเบิกตากว้าง มือสั่นระลิก ขับรถพุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เพียงเสี้ยววินาที เธอก็หายไป ลมหายใจของเขาหนักหน่วง แต่เมื่อหันมองกระจกหลัง เขาเห็นเงาเลือนราง นั่งอยู่ที่เบาะหลัง พี่จำหนูได้ไหม พี่เป็นคนทำให้หนูตาย เสียงนั้นเย็นยะเยือกก่อนที่เธอจะค่อยๆ โน้มหน้าเข้ามาใกล้ เอกกรีดร้องสุดเสียง แต่ร่างกายกลับไม่สามารถขยับได้ ไฟหน้ารถดับลง เสียงเครื่องยนต์เงียบสนิท รุ่งเช้ามีคนพบรถของเอกจอดอยู่ข้างทาง แต่เขานั่งตายคาพวงมาลัย ด้วยสีหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และบนกระจกรถมีรอยมือซีดขาว และข้อความที่เขียนด้วยเลือด ฉันรอวันนี้มานานแล้ว หญิงสาวคนนั้นหายไปจากตำนาน เธอไม่ได้รอให้ใครพาไปอีกแล้ว เพราะเธอได้แก้แค้นสำเร็จ
ขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ด้วยนะคะ
ฉันรอคอยอยู่ตรงนี้ นานแสนนานนับปี ความหวังเลือนลางที่มี ความเจ็บปวดที่จดจำลมหนาวพัดผ่านไป แต่ใจยังคงไม่เคยจางหาย เสียงหวีดร้องในหัวใจ สะท้อนความเจ็บที่ไม่เคยลา เพื่อแก้แค้นอาฆาตเอาคืน ทรมานใจไม่เคยจะหยุด คิดถึงเธอทุกคืน อยากให้เธอได้รู้สักที
ฝนตกคำเงาย้ำความทรมานที่ไม่รู้จักจบจบ ใจมันสั่นไขว่คว้า หนทางฟื้นฟูความรัก
ดาวบนฟ้าพรางพราวเส้นทางที่เคยร่วมตายแต่วันนี้เหลือแค่เงา เธอทำให้ใจฉันเจ็บ เพื่อแก้แค้นอาฆาตเอาคืน ทรมานใจไม่เคยจะหยุด คิดถึงเธอทุกคืน อยากให้เธอได้รู้สักที
ดาวบนฟ้าพลางพราวเส้นทางที่เคยร่วมตาย
แต่วันนี้เหลือแค่เงา เธอทำให้ ใจฉันเจ็บ เพื่อแก้แค้นอาฆาตเอาคืน ทรมานใจไม่เคยจะหยุด คิดถึงเธอทุกคืน อยากให้เธอได้รู้สักที